สบายดียามเช้าที่บ้านเผ่าตองเหลืองพี่น้องเอ่ย อ่า Bounyoo จะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะบรรยากาศอยู่อ่าที่บ้านเผ่าตองเหลือง อ่านอกจาก เนื่องจากเมื่อคืนนี้พี่น้องเออเนื่องจากเมื่อคืนนี้เนาะอ่ามีฝนตก อ่าเฮ็ดให้ดินซุ่มซื่นดี เนาะแล้วก็มีอายหมอกควัน เอองามพี่น้องงามบรรยากาศอยู่พี่ อ่าบวกกับ อ่าพืชพันธุ์เนาะที่ อ่าเพิ่นปลูกบ่ว่าสิเป็นสาลีพี่น้องสาลีอยู่ อ่า ทางโน้นภูเบื้องนั้นเนาะแล้วก็มีต้นกล้วยได้กำลังกำลังอ่าแตกหน่อออกมาว่าซั่นซะ อ่าแล้วอยู่ทางพี่เนาะพี่เนาะทางพี่ก็จะเป็นให้เขาของ อ่าสาวลีเบ้านูนแล้วก็พี่น้องพ่อตรงเรื่องเฮานี่แหละ อ่าพวกเขาก็ได้อ่าตอนนั้นพวกเขาก็ได้มาช่วยมายั่งหันนะ โอ้ยสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ลุ่มเนาะ เดี๋ยว Bounyoo จะลงไป อ่าเดี๋ยว Bounyoo จะลงไป งามไล่พี่น้อง โอ้ตัวนั้นเขาจะเฮ็ดหยังกันเนาะ อ่าสบายดีเนาะ Bounyoo กะ อ่าทักทายพี่น้องเบิร์ดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เขาจะแต่งกินอยู่เนาะ บ่าวนูน เขาเจ้าซ่อนบ่าวนูนแต่งกินเนี่ยแม่บานเด้ อ่าบัวซ่อนเด้เนาะบัวซ่อนสร้างเมืองเพียง นี่ผู้นุ่งเสื้อลายๆนี่พี่น้อง อ่าฝากไปติดตามช่อง YouTube เพิ่นเด้อ อ่าเพิ่นก็มีช่อง YouTube แหละเนาะก็มาช่วยๆกันพี่น้อง อ่า Bounyoo ก็มีแผนที่จะเฮ็ด อ่าเฮือนครัวเฮือนไฟให้กับ อ่านะเขาบ่าวนูนแด่เนาะอันที่ว่าก็ดี อ่าเดี๋ยว Bounyoo จะไปเฮ็ดเป็นแนวใดก็ค่อยติดตามเบิ่งอันนี้ Bounyoo สัญญาว่าจะเฮ็ดเนาะสัญญาว่าจะพาเขาเจ้าเฮ็ด อ่าเฮ็ดให้มีตูบดังไฟเด้อพี่น้องเด้อ หลายคนที่เป็นห่วง Bounyoo ก็เข้าใจอยู่ได้เนาะเข้าใจอยู่หลายคนที่ติดตาม Bounyoo โอ้ทุกคนล้วนแต่เป็นห่วงพี่น้องเผ่าตรงเรื่องอยากให้พี่น้องเผ่าตรงเรื่องมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ว่าดีขึ้น อ่าจากเปลี่ยนจากอ่าการหากินแบบธรรมศาสตร์พี่น้องเนาะแบบธรรมศาสตร์แท้ๆอ่าเปลี่ยนจากการขุดเผือกขุดมันมาอ่าเฮ็ด แบบลักษณะว่าปลูกกินเองว่าซี่ซะเนาะ แล้วก็มีสถานที่เคหสถานแบบอยู่แบบ อ่าอำนวยความสะดวก ดีให้ดีขึ้นกว่าเก่านะบ่ว่าสิเป็นทางด้านอ่าบ่อนอยู่ก็มุงสังกะสีเนาะบ่ต้องเอาตองมามุงแบบให้ทนทุกข์ทรมานคือจั่งเก่า อ่าอันนี้ก็ Bounyoo ก็ อ่ามีโอกาสได้มานี้ก็คือ Bounyoo ได้เว้าให้พี่น้องฟังเนาะสามครั้งเลยพี่น้องสามครั้งเนาะอาจจะเป็นครั้งที่สามที่ Bounyoo ได้อ่าครั้งที่สามหรือครั้งโอ้แม่นแหละครั้งที่สามแต่ว่า อ่าเป็นเวลา เกือบเกือบสองเดือนที่ Bounyoo ได้มารู้จักกับพี่น้องเผ่าตองเรื่อง เนาะแต่ว่า อ่า อ่ามาสังเกตเบิ่งเขาเจ้าก็มีหยังที่มีการพัฒนาที่ว่าหลายขึ้น เนาะ โอเคพี่น้อง อ่า Bounyoo จะให้พี่น้องได้เบิ่งแบบ บรรยากาศ นี่ แบบหลายคนอาจจะบ่บ่ค่อยได้ได้เห็นธรรมชาติแบบนี้ อ่าตื่นเช้ามามีอ่า เสียงนกเสียงกา อิหยังต่างๆ ก็หวังว่าทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สิมีความสุขเนาะ อ่าก็จั่งซั้นก็ Bounyoo ก็ ขอบอกขอบใจเนาะทุกท่านทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ติดตามเบิ่ง Bounyoo ติดตามเบิ่งทีมงานของพวกเรา แล้ว อ่ามีโฆษณาเนาะพี่น้องก็เบิ่งให้พวกเราเพื่อเป็นการสนับสนุนให้พวกเราได้อ่ามาใกล้ชิดติดแทดมาเบิ่งอ่าเขาเจ้าวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้า อ่าส่วนว่าการจะช่วยเรื่องอื่นๆเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นอันน่ะการช่วย เอ่อ เกี่ยวกับการพัฒนาเนาะการพัฒนานี่ อ่าถ้าพัฒนาเรื่องอ่าทรัพย์เนาะพัฒนาเรื่องอันน่ะ เครื่องมืออุปกรณ์หรือว่าพัฒนาทางด้านที่อยู่นี่มันต้องใช้งบประมาณ เนาะต้องใช้งบประมาณ อ่าฉะนั้นพวกเราก็ช่วยได้ในการแนะนำช่วยได้ในการ อ่าพาเฮ็ดเนาะ พาเฮ็ด อ่าสิให้พวกเราบางทีนี่สิให้พวกเราเอาเงินตัวเองไปออกซื้อสังกะสีนี่ก็อาจจะซื้อได้เป็นบางส่วนซื่อๆเนาะ อาจจะอาจเอาเงินไปเฮ็ดอันน่ะ อันน่ะ อื่นๆเนาะซื้อเครื่องซื้อของแบบมันเป็นอันน่ะเครื่องมือ อันน่ะการเกษตรนี่ก็พวกเราก็อาจจะมีความสามารถที่น้อยเนาะน้อย อ่าคืออย่างเช่นทำอิฐเนาะ Bounyoo กับบุญนำก็มีแนวคิดริเริ่มว่าอ่าออกเงินกัน อ่าซื้อปอกเนาะซื้อปอกมาเฮ็ดห้องน้ำ อ่าทำอิฐพวกเราก็ อ่าออกเงินกันแล้วว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะออกเงินกันซื้อปอกซื้ออุปกรณ์และ อ่ามาเฮ็ดห้องน้ำมีปอกสองอันเนาะแล้วก็มีฝาปิดมีหัวบล็อกมีปูน อ่าพวกเราคิดว่างบประมาณน่าจะหมดสองล้านเนาะน่าจะหมดสองล้านแต่ว่าบ่รวมอันนั้นเด้พี่น้อง เนาะบ่รวมอันน่ะการที่จะเอาฝ้าเอา อ่าอิหยังเกาะ อันนั้นมาใส่เดะแบบแบบเฮ็ดเป็นเรือนอะนะเรือนในห้องน้ำหั้นนะแต่บ่แม่นเรือนนะว่าจะเอิ้นอ่าโตตูบเนาะโตตูบอันเฉพาะบังห้องน้ำอะนะ นั่นแหละ อ่าแต่ว่า พวกเรา ว่าสิมาเฮ็ดแต่ตอนนั้นแล้วก็เนื่องจากฝนตกแล้วก็บ่ได้เอาปอกมา อ่าแล้วก็บ่ได้เฮ็ดเทื่อเนาะก็ถือว่าเป็นเวลาก็โดนเติบเนาะเพราะว่า Bounyoo ก็ต้องติดภารกิจแล้วก็ไปบ้านนะพี่น้องไปบ้านไปเฮ็ด อ่าอ่าเวียกบ้านแด่ว่าซั่นซะเฮ็ดให้ บ่ทันได้เฮ็ดเนาะมื้อวานนี้พี่น้องมื้อวานนี้ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เบิ่งเนาะกลับไปเบิ่งอ่าคลิปก่อนหน้านี้อ่า Bounyoo ห้ามอ่านะปอกมากับอ่าทีมงานเนาะ อ่าห้ามมากับทีมงานโอ้ก่อนสิฮอดบ่แม่นง่ายระยะทางคือสิแม่นอ่าตั้งแต่บ่อนจอดรถอ่าเข้ามาฮอดพี่ก็อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าเมตรพู้นแหละเนาะคันถ้าแทกได้นะพี่น้อง อะนะ ก็พวกเราก็สิพยายามเฮ็ดเนาะ แต่ว่าได้ยินว่าการออกเฮ็ดอันนี้นี่ อ่าคือว่าบุญนำว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยแล้วเด้อจานเด้อว่าซั่น อ่าฉะนั้นการที่อ่ามีเพิ่นช่วยก็ดีเด้บุญโยก็รู้สึกดีใจเนาะที่อ่าหลายท่านหลายคนเห็นความสำคัญ ว่าซั่นซะ อ่าเห็นความสำคัญในการ อ่านะช่วยพี่น้องเผ่าตองเรื่อง ถือว่าบุญโยก็ขอบอกขอบใจเนาะ อ่า ที่หลายคนที่ติดต่อมาบ่ว่าสิเป็นการติดต่อหาบุญนำเนาะอ่าช่วยเหลือทางอ่าบุญนำให้บุญนำเอานำใจมาหาหาพี่น้องเผ่าตองเรื่องหรือว่าพี่น้องอ่าสามารถติดต่อหาบุญยูก็ได้พี่น้องเนาะคันว่าหากว่าสะดวกอันนี้ก็ขึ้นกับความไว้วางใจเนาะบุญยูก็ถ้าหากว่าเนาะอันนี้บุญยูอิงตาม อ่าพี่น้องจ้ะพี่น้องถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วหากว่ามีความไว้วางใจที่จะให้บุญยูเป็นสะพานบุญส่งต่อก็ อ่า บอกบุญยูก็ได้เนาะบุญยูยินดีที่จะอ่านำปัจจัยเหล่านั้นมาหาพี่น้องเผ่าตองเรื่อง อืมถ้าถ้าบ่บ่ อันน่ะ เขาจะว่าบ่บ่นั้นเพียงพอก็บ่เป็นหยังเนาะบุญยูก็จะอ่าค่อยๆมาเยี่ยมยามเพิ่นนั่นแหละพี่น้องมาช่วยเพิ่นอันนี้แม่นบุญยูคิดว่า อ่าบุญยูน่าจะ แบ่งเนาะอ่าพอแบ่งเวลาพออ่ามาหาเขาเจ้าได้เป็นบางครั้งคราวเนาะที่ อาจจะมาหาพี่น้องเผ่าตองเรื่องหั้น อืม เอออยู่รุมหั้นก็มีหลายคนนะพี่น้องทีมงานเฮาแล้วก็พี่น้องอ่าชาวลีเนาะน้องเต้าแล้วก็ มีน้องยงแดเขาเจ้าหาก็มาแต่เฮือนเดี๋ยวอยู่สิ อ่าย่างลงเบิ่งเนาะย่างลงเบิ่ง คือดีฝนตกก็ถือว่าแห้งเติบคิดว่าบุญยงคิดว่าน่าจะสิบ่เซาซะดอก อ่าตื่นเช้ามามันก็เลยเซา อ่าทักทายพี่น้องทาง หมดทุกท่านทุกคนเนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งฮอดพี่บอกบุญยงได้เด้อว่า อ่า อ่าพี่น้องอาจจะพิมพ์เป็นข้อความเนาะ <laughs> มักในการนำเสนอบุญยูบ่หรือว่าเป็นแนวใดเนาะพี่น้องก็สามารถตำหนิ ส่งข่าวเนาะ หาบุญยูได้แต่ข้ออย่างเดียวพี่น้องข้อคำเว้าที่อ่าคำเว้าหรือคำคอมเมนต์ที่พี่น้องคอมเมนต์มาขอให้มันเป็นอ่าแนวทางที่มันสร้างสรรค์เนาะแล้วก็เฮ็ดให้ผู้ฟัง อ่าผู้ฟังผู้อ่านนะนะอ่านแล้วรู้สึกว่าต้องมีการปรับปรุงตัวนั้นตัวนี้ได้นะ อ่าบุญยูเชื่ออยู่เนาะเชื่ออยู่พี่น้องที่อ่ามาเบิ่งพี่น้องเผ่าตองเรื่องนี้ก็มีแต่ล้วนแต่ว่ามีคนจิตใจดี อ่ามีอ่าเมตตาเนาะเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย เอ้ยมันยุงมายิงเถอะเนาะ <laughs> อาจารย์เพิ่นไปเข้าห้องน้ำมาตีเนาะอาจารย์เนาะ อาจารย์ไปเข้าห้องน้ำมาหนึ่ง เออโอ๊ย เกือบล่ม <laughs> เออ อยากกินเขาแล้วบ่
บ่
อยากแล้ว จากน้อยก็เนาะค่อยกินเนาะ
จักน้อยก่อน
เออจากน้อยกินพร้อมกัน เอ้า คือว่ามีอันกินห้อมน้ำปูว่ะ เออจ้าเอน้องเต่า น้องเต้าสบายดีเด้อโอ้ไอายงยังสบายดีเด้อไอายงนอนก็สบายดีเลยเด้อ ไอายงก็สบายดีเลยเด้อ ยกมือขึ้นสบายดี <laughs> สบายดีพี่น้องเฮาเด้อโอ้ ไอายงยิ้มเปื่อยๆเด้อไอายงเนาะ เมื่อคืนนี้นอนสายเมื่อคืนนี้ไอายงนะ ไอายงนอนซะ นอนนำแม่ แม่นบ่
เออโคตรไว้มักม่วงบ่ถึง
อืม เออเมื่อคืนนี้อีคุณเอาม่วงไว้เนาะ
อืม
คือสิท้าค่อยเอาเนาะบ่เพิ่นเนาะ
เอา
เออเดี๋ยวค่อยสิเอาเงินให้เราเอา
เออเขา
เด้อบอกเราเด้อ บอกจังไหนเราก็สิลงมาแล้วเราไปเอาเลื่อยเนาะ
เนี่ย พูดว่าไปขึ้นอยู่ว่า หมา
อืม แล้วแล้วจากนั้นเราก็ขี่มาที่เราไปเอาเลื่อยนะว่านู่นเนาะ คืนนี้เพื่อนเอามะม่วงมาพี่น้องบ่าวคูณเอามะม่วงมาโอ้ยบุญอยู่เสียใจที่บุญอยู่อ่าได้ถ่ายคลิปบ่าวคูณเอาอัน เอามะม่วงมาแต่ว่า อัน เนี้ยก็แบบว่า ถ่ายคลิปแล้วบ่ฮู้ว่าโทรศัพท์มันเป็นหยังบ่บันทึกวิดีโอบ่าวคูณเอามาแล้วบ่าวคูณเอา เอามาให้แบ่งให้เฒ่าจันกินแด่เนาะแล้วก็แบ่งให้น้องยงแบ่งให้หลายๆคนกินแด่แล้วก็แบ่งให้อ่าทะบุแด่นี่ทะบุก็นั่งอยู่หั่นเด้พี่น้องเดี๋ยวมันเฮาไปลิ้นน้ำเพิ่น เนาะ แล้ววันนี้ท่งนี้บุญยูก็เลยว่าเอาไว้เอาไว้เราค่อยสิซื้อ สิซื้อเอานะสิซื้อเอาเอาให้พี่น้องเฮานี่เนี่ยกินนะ เออแต่ว่าเพิ่นขึ้นไปก่อนแล้วแต่ว่าเพิ่นก็คิดฮอดบุญยูได้เพิ่นว่า เออคิดฮอดอียู
เนาะ
เออ บ่เห็นอียูมาแล้วคิดฮอดเด้ว่าซั่นเด้เออเอาป่ะไปนี้ก่อนจักหน่อยเฮาค่อยกินเดี๋ยวค่อยสิเอาเงินให้เราดอก อืม มักไฟเด้เนาะนี่เนาะ
ไป
เออถ้าจันอยากก็กินเลยเด้อ เอออยากก็กินเลยเดี๋ยวค่อยสิเรากับเราดอก ที่จริงว่าคุณส่วนบุญยูไปอันนั้นได้ได ว่าคุณส่วนบุญยูไปเก็บมะม่วงแด่นี่แต่ว่ามื้อใดมื้อนึงบุญยูสิได้ไปเก็บนำอยู่ อ่ามื้อนี้หันเพิ่นขึ้นไปนอนนั่นห้วยเมียงเราสิไปเอาอันน่ะเลื่อยมาตัดเพราะว่าพวกเราสิเอาไปตัดไม้นะ
เอาอยู่
หืม
ค่อยแปลกใจอยู่ลุงจันนี่เราบ่ได้เอายาหยังใส่นะแล้วเลือดตดได้จังได๋
เขาอยู่ธรรมชาติบ่
นี่ค่อยค่อยแปลกใจอยู่ว่าคันคันคันคน อันนี้อันนี้ข้อนี่ก็ขาดเมื่อนี่นะเห็นบ่จนมีนางไม้ป่งอยู่นี่ออกมานะ
อืม
แล้วเขาต้องมียาค่อยมานะในป่านะมียาบ่ลุงจันทร์
ท้าวจันท้าวจันได้เอายาใส่บ่ตอนอันน่ะ
เอายังใส่ตอนมันกัดแหละเลือดออกนะเลือดออกมานะเอายาให้ใส่ยังใส่
บ่มีอันน่ะออกเป็นเลือดบ่มียาใช้บ่มี
บ่มีเลย
บ่มี
อืมเลือดนี่เต็มหมดเลยแหละเนาะ
โอ้โธ่เลือดเต็มหมด
อืม
มันเจ็บ
เจ็บ
แล้ว
อืม
ข้อยอยากรู้ว่าเรานอนนั่นเฮ็ดจั่งใดเราไปหาอยู่หากินได้เขาคือสิบ่เบิ่งกันติข้อยว่าเผาเขาเบิ่งกันอยู่บ่
เขาเจ้าตอนตอนท้าวจันเจ็บนั่นเขาเอาเอาอันเอาเขามาให้ท้าวจันกินบ่
บ่
ท้าวจันกินยังซั่น
อืมบ่มีเขา
ตอนเจ็บน่ะท้าวจันกินยัง
อันเจ็บบ่ได้กินหยัง
เออบ่ได้กินหยังเลยปอเราเราเฮ็ดจั่งใดอยู่ได้คันว่าบ่ได้กินหยัง
บ่เบิ่งกันเลยคือบ่าวนูนว่านะบ่าวนูนเป็นไข้เนี่ยเขาหนีป่าเลยเจ็ดมื้อแล้วเขาหนีป่าบ่าวนูนบ่าวนูนเล่าสู่ฟังไปขุดมันว่านี่
อืม
ไปกินแต่เขาเขาไปขุดเอามามาเหอะเอากิน
ได้
เอ
เออ
อ มีแต่เขาเจ้าไปขุดแล้วมาวะป่าไว้หั้นให้พ่อเฒ่าจันเฮ็ดกินเอง
เออ
แม่นบ่
อยู่นั้น
ไผไผเอามาให้แล้วบ่
อยู่นั่นนั่นแหละ
จุ
เออจุนั้นอืมๆๆๆเด้เขาเจ้า
อยู่นั่นเขาไปหาไปลาแล้วก็มามาหากินนี่
อืม
ข้อยข้อยสังเกตเบิ่งเนาะตาเขากับตาเรานี่จะบ่คือกัน
อืมเขาเจ็บเจ็บคอเจ็บนี่บ่ไปได้
อืมบ่บ่ไปได้แม่นแหละบ่ไปได้ขุดก็บ่ได้เนาะมันเจ็บเนาะ
เจ็บ มันเจ็บ
อา
เขาขุดมาให้แม่นบ่เขาขุดมาให้เจ้านี่
เขาขุดมาให้ถือว่ากินแต่มันแหละเนาะเขาแทบบ่ได้กินดอกเนาะ
กินมันแดกินเขาแดเขานั่นเขาไปเอา
เออ โอ้ตอนเจ็บหั้นใด
อืม
อืมเขาเจ้าไปเอาอยู่นำคนอยู่พุ่นอยู่นอกพุ่นเนอะอืมโอ้เขาเจ้าก็อืม
บางทีเจ็บแบบนี้เขาก็สิเบิ่งเนาะบ่าวนูนเว้าสู่ฟังนี่ขวบขวบใบตองเหลืองแล้วเขาหนีป่าน่ะเราสิว่าเป็นไข้เนาะเป็นไข้หยังก็บ่รู้แต่เป็นไข้นอนลุกก็บ่ได้
อืม
แล้วบัดนี้อั่นมีมีหมอคนไทยขี่ยนต์มาหมอน่ะมาเบิ่ง
อืม
อันผู้บุญนำเว้าว่าเขารู้ว่าเป็นคนลาวเอ่อเป็นเผ่าตองเหลืองแล้วเขาปล่อยเขาป่าไปจนดีนะเอายาให้กินหมอมาเบิ่งแนวนั้นน่ะ
อืม อืม
หมอมาเบิ่งหมอขี่ยนต์มานะขี่ยนต์ลงยนต์แล้วก็มาเบิ่งเหลือแต่เหลือคนเดียวเขาถามว่าพี่เนาะไปไสแล้วบ่รู้เป็นไข้บ่สบายเขาก็เบิ่งจนดี
เออเขาเบิ่งจนดีแล้วเขาจึงเมื่อ
ดีแล้วก็ย่างกลับ มาเขตลาวคืน
แล้วเขาจึงเมื่อเนาะ
อืม
อืม
ชีวิตนี่สุดยอดเนาะ
<laughs> คือสิเจ็บโอ้บ่บ่โดมันนั้นโอ้เนาะมันบ่มียาใช้มันก็ใช้เวลาดนเด้เนาะก่อนสิดีเนาะ ใช้เวลาจักปีจักจักเดือนจึงจึงดีอาจารย์ดนบ่
ไปเฮ็ด ที่ คุยนำชงคน คุยชงคน
อืม
เราเอื้องตัวเล่นขึ้น ไหม เขาเอื้อง เขาอยู่หันอ่ะ หันเอาไม้ก่อน วันแล้วก็ ลุบลงเดี๋ยวมัดมัดมัด
โอ
พอ้เป็นหางเขาจับเป็นหางเขาดึงลงกับเขากอดเกาะเกาะนี้ ลงมาลงมา พอเป็นก็จับตั้งหัวมันเนี่ยวางไปสินี้ ป้าโทเป็นยืดหลายบ่หลาย
อืม
เราคือสิทรมานหลายเดือนข้อยเบิ่งบาดแผลแล้วนะ
อืม
เนาะ ขนาดบ่มียาบ่มีหมอเบิ่งนะจะลองคิดเบิ่งดู หนังเราอยู่นี่จนย่อยลงมาติดกับอยู่ลมนะ ความทรมานนะเจ้าคิดว่าเล็บแล่นน่ะมันยาวส่ำใดนะ
อืม
ตัวแล่นบ่หรือตัวเหี้ยก็บ่ฮู้ซ้ำ
น่าจะเป็นตัวแลนเนาะจันเนาะตัวแลนเนาะ
นี่แหละ
อ่า แบบคือเราว่าว่าถ้าอิดไปไปไล่นี่มีม้าไปบ่อาจารย์
นั่น
ม้าเนี่ย ม้าไปไล่นะบ่ไล่แล่นน่ะ
บ่บ่มีมา
โอ้ไปผู้เดียวเนอะ
อืมไปเที่ยว เขาเห็นคนเขาขึ้นใน
เออ
ใน
เออ
อืม
แบบคือสิเว้าเราขึ้นไม้คือสิไม้บ่มีง่านะเนาะบ่มีง่านี่ขึ้นไปลักษณะนั้นนะแล้วเราเว้านี่ตัดไม้มาแล้วเฮ็ดคันขึ้น
นั่น
อืม
เราเว้าเมื่อกี้น่ะเนาะแม่นบ่เอาไม้มามัดเฮ็ดเป็นคันเป็นคันขึ้นน่ะก็สิได้ไปหาแล่นน่ะบ่แม่นธรรมดาเนาะแม่นบ่
เออ เอาไม่แสงแล้วก็มัดมัดเป็นแขนไปฮอดหันแล้วก็
อืม
ฮอดเป็นหางเลยจับเป็นหางดึง
จับ
ถึก
ลงแล้วก็ คนกอด
ลืมคิดนะเนาะลืมคิดว่าลืมคิดว่าเวลาจับแล้วมันสิมันสิเฮ็ดเกาะเฮาอิหยังเนาะบางเทื่อเนาะความอยากได้น่ะเนาะตอนนั้นเนาะ
อืม อืม
เอ่อขึ้นไปแล้วจับบัดนี้ฟังฟังเขาเจ้าเล่าเล่าหลายเทื่อเนาะเราว่าว่าจับแล้วเราแม่นพาสลังเลยเนาะ
เออ
เออจับแล้วพาสลังเลยมันเกาะมันยังก็บ่ซนนะจน จนบ่ว่างนะมือนึงก็สิแม่นจับหางแหลน
มือหนึ่งจับ
มือนึงก็สิแม่นเกาะต้นไม้
อืม
แล้วก็ค่อยตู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 ลงมาเป็นหยัง
นี่แหละ
เจ็บปานนั้นก็บ่วางแลนบ่แม่
<laughs>
แล้วได้กินบ่แล่นตอนนั้น
นี่แหละ
ได้กิน
กินแล้ว
เออ
<laughs> ถือว่าสุดยอดอีหลีนะจันเลยเจ้านี่ วีรบุรุษผู้กล้าหาญที่ว่าซอกอยู่หากิน
แต่ว่าเรานี่เฮามาพ้อเรามื้อเดียวเราก็ปากนำเนาะ มื้อนี้นางลี่ก็ปากนำเนาะ
อืม อืมพากันเจ้าแล้วบ่
เออบ่โนนเฮาว่าเมื่อวานนี่บ่ล่มแต่บ่โนนผู้เดียว
อ่า
แต่ว่ามื้อนี้ลุงจันทร์ก็ปากนำบ่ลีก็ปากนำ สิได้กลับป่าแล้วนี่นะ
นี่แหละ
อืม มื้อหน้าพุ่นแหละมีโอกาสพุ่นแหละสิมายามเจ้า
มา มื้อหน้าพาพี่น้องต่างประเทศมาเนาะ
อืม ภาพ
เอ
เอ
ปลาแกงปลานิ้วเนาะ
อ
๊
โอ้แม่แม่บ้านมานี่นี่เนี่ย
เออ
เฮ็ดหยังกินอะนะอาหาร
เอ่อ แกงปลาแห้ง
แกง
ฝีมือบ่าวนูนเด้อ
เออที่มาบ้านนู่นอีก
นั่นแหละ
โอ้ยบ่ธรรมดา
เอาเขามาให้เพิ่น
เอาเอาเขามาให้เท้าจันกินป่ะนี่
อืม
อ่าเขามาเท้าจันกิน น้องเต้าอยากกินเขาแล้วบ่น้องเต้า
เขาเขาจันบ่เข้าไปป่าบ่ บ่ไปบ่ ไปหากิน คืออันเราก็ไปหากินอยู่ว่ะแต่มาแต่ละเทื่อ
ที่ผ่านมาน่าจะน่าจะไปอยู่เนาะอาจารย์เนาะแต่ว่ามานี้เรามามีแต่อยู่นี้แหละเนาะบ่ได้ไปไส
คือ
อ่า มีแต่พระจันทร์พยายามคันว่าเขาเจ้าบ่อยู่เนาะเขาเจ้าบ่นู่นบ่อยู่พระจันทร์ก็นึ่งเขากินเองเอาเฮ็ดกินเองอยู่บ่ล่ะ
อืม
อ่า
ตอบแป๊บไปตอบแป๊บไป
แล้ว แล้วก็แบ่งให้อันเท้าจะเออเท้าอันนั้นแดเท้าอันน่ะบุแด พระจันทร์ก็เฮ็ดเพื่อเราอยู่บ่
อืม
เฮ็ดเพื่อเฮ็ดเขาเพื่อเรากินอยู่บ่คันเขาบ่อยู่น่ะ
บ่ ไป
เฮ็ดเพื่อ
คือคือจะกินไผกินมันเด้
เอ่อเฮ็ดเฮ็ดเพื่อกันแดเนาะเพราะบุเฮ็ดบ่เป็น
อืม
เฒ่าๆแล้วเฮ็ดพระจันทร์เฮ็ดแล้วก็ไปไว้ให้เราเรากิน เมื่อวานนี้เฮามาว่าเราบ่ได้กินเขาแล้วว่า อ่าเราบ่ได้กินเขาแรงว่าเออเช้าวันนี้ฮะนะจนเฮามาก็สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะสิบสองโมงแล้วเนาะ
อืม อ๋อ
อ่า
แต่เราไปสอกหาไปย่างก็บ่ได้แล้วเนาะเนาะ
อ่า
อ๋อ
เท้าบุบ่ได้แล้วท้าบุนะ เด้อเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันอยู่สิพาไปเบิ่งกันนะท้าบุเดี๋ยวบัดนี้เด้อ เออมีเศร้าคิม
ทีมซาบแก้วเด้อเข้าไป
เออคิมเศร้าบ่แก้วเพิ่นโอ้นู่น
ติดตามให้เด้อ
เกลือเฮาอ่ะ <laughs> วันนี้มานั่งกินมะม่วงอยู่นี้เนาะเลยเกลือโอ้บ่ไข่แดงแต่บ่เปียกเอา เอาไปไว้
สบายดี กินข้าว อ่ะมื้อนี้ก็เอาข้าวกับข้าวกินมาให้ตื้น
อ่า
เอาก็สิเอาเอาเกลือเนาะ
ถ้าบูจะกินเขาแล้วบ่ อยากแล้วเนาะ
เอาสบายเลย
เออเอากินเขากินเขาน้ำยังบ่น้ำน่ะ
น้ำยัง
อ่า กินน้ำไล่ๆ
มาไหมมากินข้าว
เอากินข้าวกินข้าวโอ้ใครได้เนาะพวกเขามาเนาะ
บ่ได้ช่วยหน้าเหือ ยังบ่ได้ช่วยหน้า
อืม ใครได้พวกเขามาก็ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาสู้กันอย่างดีแต่ละเทื่อ
เออ เบิ่งแม่เฒ่าบุครับกำลังสิช่วยหน้า อืม
ดีแล้วเอากินเด้อตูเด้อ ดีใจนำดีใจนำ
โดนเวลาที่ว่าทีมงานเขาบ่มาสิ เราเฮ็ดงาน
แม่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็อีต้นทบุคือบุญโยเบาแหละโบเราเฮ็ดหยังไปบ่เป็นเราต้องอาศัยคนอื่นเนาะต้องอาศัยคนอื่นเฮ็ดเขาเฮ็ดน้ำให้กิน ถ้าสิให้เราไปเฮ็ดกินเองนี่ก็คือสิยากแล้ว แต่ว่ามีพี่น้องบางคนแนะนำว่าลองลองสอนแม่เฒ่าบุลองเบิ่งเนาะอ่าเบิ่ง Bounyoo ลองสิลองเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่อาจารย์อ่าเกี่ยวกับทะบุนะ
ฮะ
มีมีหลายคน เอฟ ซี เพิ่นว่าแนะนำลองลองให้เราต้มมีกินเองเบิ่งอ่าแล้วก็อ่าเฮ็ดแบบดังไฟนะ
ข้อยว่าต้องเอาไฟไปให้เลา
แม่นแหละ
เลาเกรงใจนะข้อยว่านะ
ทะบุนะ
อือ
อืมบางทีก็
หรือว่ามันไกลบ่หรือว่า
เอ่อ เรามาก็บางทีเราก็สิมายากบ่เบิ่งบัดนั้นก่อนอืมบัดนั้นก่อนลองเบิ่งว่าอ่าสิเฮ็ดแนวนั้นลองเบิ่งถ้าเราเฮ็ดได้กินเองก็ดีเอามันเอาหยังไปปะไว้ให้เราเนาะคันเขาบ่อยู่เนาะ
เจ้าลองเบิ่ง นี่แม่นความเจ้าแล้ว เนาะ เออ
เออยามอยากกินมาก็เฮ็ดกินเอง
เอาข้าวให้เลาแหน่
เออเอาเขาบางเทื่อเอาบังไม้เอาหยังไปปะให้เราเผา
อืมโอ้เลานึ่งข้าวเอง เห็นบ่
อ่าเขามี
เออ อัน อันแม่ย่านางลีนึ่งข้าวเอง
มาแล้วถ้ามีมาแล้วมื้อนี้เอาฟอนมามื้อนี้นะ <laughs> บ่ได้ของกินมาเนอะบ่มีเนาะมีแต่ข้าวอืมเอาขึ้นไปขึ้นไปจักหน่อยกินข้าวกับกันปล่อยลอยห้อยไตจะขันหนาเอ้ยเอ้าทางนี้เฮ็ดหยังกันเนาะทางนี้เนาะ
ปอกมัน
ปอกมัน
มันให้กินเด้อ
โอ้กินมันป้านี่อยากกินอยู่เด้
ครั้งแรกในบ้านก็ได้
แม่นแหละข้อยก็บ่เคยสิได้กินเดี๋ยวพี่น้องมากินมันนำกันเด้อเซาลีสิเฮ็ดให้กิน
อืมตอนนี้เป็นหนึ่งมันให้กิน
อืมเซาลี
นี่ล่างนะปอกแล้วเลย
เซาลีเซาลีคนงามคืนนี้นอนหลับฝันดีบ่
ฟันเนาะ
ฝันเห็นแต่อียูเขาว่าสิเอิ้น
บ่ฟัน
ดีผู้ชายผู้ชายก็เอิ้นอีบ่บ่
สอรี่เอาเอามีดตัวนั้นทางไอ้ตุนไหมตัวน้อย
นี่ก็เป็นหมื่นอยู่พี่น้องคอยรวยคือเอียนนี่นะ
<laughs> อย่างหลายขนาดเนาะ
แม่นะ เออมันเป็นย่างคือเอียนนี่นะ
อืมใครเขาจะเอาเผาเขาจะเอาหมดเผาเบิดเลยเด้เนาะ
แม่น
เขาว่ากันบ่มวนเนาะ
ขันเผานี่บ่บ่ปอกเปลือกบ่
เอาเอาเอาหมดเลย
พาเขาดีอยู่บ่พอได้อยู่บ่
ค่ะค่ะค่ะ
พาซื้อไม้
อ้าวลีนั่นนี่มันก็เป็นหวะ
เอามาเด้อเอากินไหม
เอ่อปากกังเมื่อกี้พี่น้องเห็นปากกังอยู่นี้เราไปใช้สำหรับเมื่อกี้คืนนี้ฝนตกแต่ว่าน้ำก็บ่หลายปานใดเนาะบ่ตกถึงตินี่ปลาปลากัง
นี่อย่างสั้น
ลอยอยู่นะเห็นบ่พี่น้อง
ดีนู่นนี่กับฟ้านขึ้นเลยดีเด้อดีแบบนี้ฟันงามงาม
พี่น้องเห็นบ่ปลาน่ะอ่าเป็นปลาคอกังได้นั่น
มันกินเปลือกติดอยู่ในมันฟัน
เอามาเก็บข้าวกินข้าวนำกันปะเนี่ย
นู่นนั่น
พี่น้องพี่นุ่งทางไล่เอ้ย
เจ้านี่จักเดือน
น้อง Bounyoo ก็พอดีสิได้ล้างนะแล้วก็สิได้กินข้าวเขาเจ้าก็ได้เฮ็ดครัวอยู่ครัวกินเรียบร้อยแล้วก็มีแต่ วันนี้สิได้กินก็ได้ป่ะนี้เนาะแม่เฒ่าเนาะ
อ่า
สิได้กินข้าวได้เนาะวันนี้เนาะ
เออบ่ได้กินข้าว
อืมเฮ็ดยังเนี่ย
เฮ็ดหยังล่ะ
มึงมัน
มัน
อืมอืมสิไปห้า
โอ้ มันบ่ได้
เมื่อ
อ่ะขอบอกขอบใจทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะก็ ขอบใจอีกเทื่อนึงสำหรับผู้ใดที่อ่ามาเบิ่งจนจบเนาะ <laughs> พี่น้อง เออ Bounyoo ก็ถ่ายทอดวิถีชีวิตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะหลายคนก็อยากเบิ่งโอ้ย Bounyoo เอ้ยถ่ายคลิปยาวๆให้อันน่ะอ่าพี่น้องทางบ้านเฮาเบิ่งเด้พี่น้องทางบ้านเฮาอยากเบิ่งคลิปแบบยาวๆอย่างที่ Bounyoo ก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะฉะนั้นก็ผู้ใดที่เข้ามาแล้วมีความคิดเห็นเป็นจังไดอ่าก็ฝากความคิดเห็นไว้ อ่าสำหรับคำคำเห็นใดที่อ่า Bounyoo บ่ทันตอบแล้ว Bounyoo ไปกดไลค์กดหัวใจให้แสดงว่าอ่า Bounyoo เห็นแล้วแต่ถ้าคำคอมเมนต์ใดที่ Bounyoo ถ้ายังบ่ทันได้กดแสดงว่าบ่เห็นเลยพี่น้องเด้อ อ่าขอบใจทุกคนขอบใจหลายๆเอาไว้ติดตามเบิ่งคลิปหน้าเนาะแล้วก็ Bounyoo ก็สิถ่ายวิถีชีวิตอ่าให้พี่น้องได้เบิ่งตื้มแล้วก็เป็นเวียกเป็นงานก็ค่อยๆติดตามกันไปเนาะ พวกเราก็จะช่วยอ่าเท่าที่พวกเราช่วยได้อะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ Bounyoo ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะ